อุ้ย คนเก่งกินข้าวนะครับผม โอ้ย อร่อยไหม พ่อทำอร่อยไหม มันร้อนเหรอ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก กินให้หมดนะ กินข้าวหมดจานนี้แล้วค่อยไปกินขนมต่อ โอเค โอเคครับ อู้ เก่งจังเลย ว้าว อร่อยไหม ฝีมือพ่อพ อร่อยนะ ต้มไข่นะ ไม่พูดด้วยเลยอะ ดูสายตาจ้องทีวีครับ กลับมาบ้านก็มาดูทีวี กินข้าวก่อนแล้วก็กินขนมลูกนะ โอเคไหมครับ โอ้ย สบายครับบักหมา เบิ่งนี่ล่ะ เดี๋ยวพ่อจะได้กินแล้วพ่อจะไปเอาขนม พ่อเตรียมขนมไว้ให้นะ อุ้ย นี่ไง นี่ขนมอะไร ฟันโอ เราต้องกินฟันโอครับ กินฟันโอลูก โอเค ฟันโอได้แล้ว อันนี้ไปไหน เอามาเก็บไว้ เมลิน เมลินจะเล่นด้วย เดี๋ยว ขนมอยู่ไหนเอ่ย ครับ ขนมไว้ โอ้ย ใช่ล่ะ มันมีกดแต่ขนม ตู้เย็นไม่มีอะไร เออ นี่ไง เห็นแล้ว ครับ ผลไม้ส้มเตรียมไว้ นี่นม